วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
การเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงต่อต้านคำพิพากษาของศาลในคดีนายอำพลซึ่งหมิ่นกล่าวอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและองค์รัชทายาทตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นได้กระทำกันอย่างกว้างขวางและต่อเนื่องแต่สิ่งควรจะต้องทำความเข้าใจก็คือคดีนี้ได้เป็นคดีทางการเมืองแต่เป็นคดีทางอาญาซึ่งการกระทำของจำเลยนั้นมีเจตนาจะทำความผิดอย่างชัดแจ้งไม่ได้มีเรื่องอาจเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นความพยายามที่จะย้ายนายอำพลไปอยู่คุกที่จะขังนักโทษการเมืองนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะเป็นการพยายามจะทำให้ผู้ทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นความผิดทางการเมืองซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้งกับผู้ที่จงรักภักดีซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องใคร่ครวญและตัดสินใจสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ